สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official สวัสดีลูกสาว เป็นไงบ้าง เจ็บเกือบกระขาดเจ็บตีนมาซะ
เอาคือบ่ซื้อใหม่
เพิ่งขาดเจ็บตีนนะมาซะปวดตีน เป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวทนเอาอีกสักหน่อยมาซะ บอสอน พี่เปาอันดับแรกทำไงก่อนเนี่ยเก็บของบอกนางหน่อยวิธีแรกต้องเก็บของมีค่าก่อนนะ
เอาก็ไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะเพื่อนก็พาทำอยู่
เก็บของมีค่าก่อนใช่ไหม เก็บของมีค่าก่อน แล้วก็อย่าช้าลูก
หมูกับพาเฮ็ดอยู่แหม
ถอดได้แล้วใครทำให้เนี่ย
ทำเองค่ะ
เขาคือเก่งแท้ หรือทำลองทำดูเก็บไว้คลิปอ่ะ ครับ เพื่อนเขาพาทำอยู่พี่เปาวะ ตอนแรกเปลี่ยนชุดก่อนนะเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดไป เปลี่ยนชุดก่อนนะ
ไปบอก น้องไปออกมานี่ก่อนลูก เอาไปออกมานี่ก่อนลูก
เร็วๆคนมาถ่ายรูปนะมาสุดยอดมาเดี๋ยวถ่ายให้มาหันหน้าใส่ไฟนี่แหละ
บอกเป็นหยังนี่
ถ่ายเองเนาะ ไม่เป็นไรหรอก นี่ครับพี่น้อง300ครับ300ครับค่าถ่าย
ฮะ
300 ครับ
โอ้เจ้ากระจายให้น้องแน่ตี
ลูกสาวพ่อไปอย่างนอกเอาลูกสาวเก็บเอา
โอ้ย
รีบเก็บเลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวมากอกลงเด้อ ให้นางเปลี่ยนสูทกันมาหนึ่ง
กะสิลูกกะสิลูกตัว นี่บ้านหักยัง
มีแล้วแต่ยังไม่ทันทำยังเปิดให้หน่อย
นี่แหละมันเปิดแล้วมันวะ อ่ะยังวันนั้น เดี๋ยว
เอาหนูทำแล้วเหรอคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เหรอ ไม่รู้หนูไม่ได้เข้า
บ้านฮักอยู่เหรอบ้านฮักหนูเหรอโอเคไม่เป็นไรหนูเปลี่ยนชุดไปก่อนนะ
มีคนเปิดแล้วปะ
แล้วใครดูแลให้ตอนนี้ โอเคค่อยว่ากัน มีบ้านฮักแล้วก็ดีอ่ะ โอ้ยทำมันนี่ด้วย
เจ็บหัวไม่ได้
นี่ครับต้องช่วยตัวเองครับต้องหัดช่วยตัวเองเอา ใส่กางเกงใส่กางเกงก่อนลูก รีบใส่กางเกงรีบเก็บของ เพราะว่าเราต้องดูตัวเองก่อนเพราะพี่ฟุ๊กเขาก็ต้องไปรับจ้างเขาก่อนช่วยเขาก่อน พี่ฟุ๊กเขาต้องเหมือนไป เขารับจ้างยกลังพี่ส้มป๊อกด้วยไหมเหรอ ใช่ไหม ก็ต้องเนี่ยเราต้องช่วยตัวเองเร็วเก็บให้เร็วอันนี้กระเป๋าใคร รีบใส่
ของซอยลูกสาวบ่ทันแล้ว
บอกแล้วล่ะครับอันนี้คือบอกให้นางเก็บเอง อันนี้ก็เข้าใจนั่งอยู่ครับเพราะว่าน้องเพิ่งไลเพิ่งกันเต้ยลาลงเข้าใจอยู่
กรุงเทพอีกแล้วก็สิกลับกรุงเทพด้วยครับ
ไม่ให้ลูกตอนนี้ให้ลูกสาวช่วยตัวเองก่อนเพราะว่าแต่เข้าใจน้องอยู่น้องเพิ่งเต้ยลาเสร็จไงอันนี้เข้าใจ เพิ่งลงมาทีหลังเขาไม่ว่าเอาตอนนี้ต้องให้นางหัดเองก่อน ก็ฝากเบิ่งลูกสาวลาคอยแน่ ใช่ค่อยๆสอนนางไปเพราะว่า อันนี้น้องปวดเท้ารองเท้าขาดด้วยน่าสงสารมาก
ต้องถอดขนตาหลับกันนะ
ก็เข้าใจไม่ว่าครับที่เพิ่งลงจากเต้ยลาเสร็จ น้องให้น้องเปลี่ยนชุดก่อน
แม่บ้าน
นะครับพี่น้อง
นั่ง
ครับพี่น้องว่ากันไป
ตอนนี้ไม่ได้ใช้บริการเรียกว่าเอารถมาเอง
เหตุงานคือกันมานี่
ยังเพิ่นรถตู้ป่ะ รถตู้ป่ะ
แม่ก็รถตู้มาเอง
ไม่ เดี๋ยวบ่แน่เด้ออาจจะมีใส่บริการนี่เด้อ
รอบนี้ยังพอมินิ
เอาสมมุติว่าถ้าอยากใช้บริการให้ดีเลยใช่ไหม
ไม่มีใครเหมาพอได้เพราะของในรถคือแบบ
ไม่ถ้าอยากใช้บริการนี่ไปหาเปาได้ใช่ไหมเบอร์รถตู้นี่
แมนหมายถึงว่า ไฟออกรถตู้
เออ
แต่รอบที่แล้วไฟมันมองนี้ไฟบ่อยู่มองนอน
ก็เลยบ่ได้ใช้บริการ
โอ้เพิ่นดูแลอย่างดีแล้ว support อย่างดีเลยอาจัก300นะสะ <laughs> บ่หยอกบ่หยอกบ่หยอก หยัง
ผมไม่หายโบขนาดละ
<laughs> โอ้ปกติเฮาเป็นคนจังหวัดไหน
ผมคนศรีสะเกษครับ
อันผู้นี้นะสะ
อันนี้ คนขอนแก่น
อ๋อเอา มื้อวานนี่ผมสั่นกันนี่บ่แม่นบ่
อันนี้ก็
มื้อวานนี่ผมสั่นกันนี่เด้
โอ้ยมุกนี่รับมาดูแล้ว
อันนี้นะ
<laughs>
โอ้สูงกว่านี้เด้
เออแม่นทุย
เสริมกันอีก
ข่อยบ่เกี่ยวเด้ออ่ะเป็นไหนเป็นไหนอ่ะถามในมวลบ่
โอ้ยมวนครับ
เอาเว้าดีอย่าอวยกัน
บ่ได้อวยครับ
ขอทานอยู่เนาะ
แม่นเดี๋ยววันที่8ไปอีก
โอ้ยกับบ่ไก่โอเค เอาบนมัวสู้ๆนะ
จากนี้จากผมอยู่ปลวกแดงผมไปนั่นก็ประมาณ10 โลพอดีประมาณ10 โลไป
โอ้ ครับครับ
ข่อยเบิ่ง
ครับผม
คือเก่าครับ
ข่อยเบิ่งคลิปเจ้าดูอยู่เด้อันเจ้าเลี้ยงงัว
ผมเบิ่งตลอด
ฮะ
<laughs> ตอนเจ้าเลี้ยง
มื้อเช้าผมก็เบิ่ง
บ่
ไปเลี้ยงงัวน่ะ
โอ้แต่น้องวาสนาบัว
เบิ่งก่อนหน้านี้อีกแต่ว่า
เป็นบ่ บ่แต่น้องวาสน้องวาสนา
เบิ่งผมก็เบิ่ง
แม่นเบิ่ง
เราเบิ่งหัวว่าเราเบิ่งไผเซ็กศาสตร์ข่อย สำนักข่าวเซ็กศาสตร์
<laughs> เจ้าก็ฮู้ผมเบิ่งอยู่ตลอดอยู่ในเช็คสาร
แต่ว่าพ่อจะมาอุ้ยศาสตร์มาตุ้ยผู้เฒ่าพ่อเจ้ามาอยู่น่ะผู้สาวล้วน
บ่ ผมเบิ่งตลอดคือกันเช็คสารมื้อเช้าผมก็เบิ่งไลฟ์สดคือกัน
ๆขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับ
ก็ซอยเพิ่นไปซื้อหรอขายของไป บ่คิด
มื้อเช้าผมมีเวลาผมเฮ็ดงานคือกัน
ว่าฝันว่าคนที่ซอยปานนี้บางซั่นก็ซอยเหล้าซอย อันแม่หยัง พี่นางเพิ่นเนาะพี่นางเพิ่นจริง
เพราะว่าผมถ้าผมบ่ค่าเฮ็ดงานผมสิมาอยู่เพราะว่าเห็นครูเอครับ
ครับผม ครับ
บอมแบมไป ซีเคไปห่าง
เดี๋ยวไปหนึ่งนะครับประกอบซับหัวลูกสาวไปหนึ่งก่อน ลูกปีกกระดุมด้วยลูกไปนะน้ำปีกกระดุมให้สุด
เฮ้ยน้องไป
ลูกสาวลา
ลูกชาวลา
หนูต้องปีกกระดุมให้เสร็จแล้วหนูช่วยตัวเองเพราะว่า ลองดูก่อนต้องฝึกแต่ที่บริวารมันเพิ่งเตยล่าแล้วน้ำหลังมูเข้าใจอยู่ บริวารเพิ่นนี่ครับ ต้องหัดครับต้องหัดให้นางทำเองเอาเก็บของนั่นลูกเอา ใจตนนะอู้ยเกือบกระขาดปวดเท่ากับปวดเท่าเข้าใจเข้าใจเลยนี่เข้าใจทุกอย่างเข้าใจอยู่ลูกไม่ว่า หนูต้องหัดเอง ถุงนี้พอใช้ได้ก็ใช้เลยลูก เหนื่อยไหม ไม่เท่าไหร่หรอก มีอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อค่อยพรุ่งนี้ค่อยเรียกมาด่า มันรู้มุกทันเด็กๆอ่ะพอเรียกมาปั๊บมันรู้เลยว่าจะได้ มุกเก่าแล้วพ่อแต่มุกเก่าแล้ว ไม่บอกว่าอะไร นี่เห็นพี่เบียร์ไหมน่ะ พี่เบียร์ตอนแรกก็กว่าจะได้แบบนี้พี่เบียร์ก็แบบนี้แหละ ลูกอย่ามัดแน่นขนาดนั้นก็ได้ลูก
ได้ไหมนั่นน่ะแกะไม่ได้นั่นน่ะ
เห็นไหมแล้วหนูอย่างนี้มันก็ไม่ได้หนูต้องได้ตัดดิระวังตัวสายไฟระวังโดนมือ โอ้ยอย่างนี้ รัดอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะลูก
เอามีดมาเมื่อกี้อยู่ไหน
ต้องตัดเลยเอามีดเมื่อกี้ไหนเอามาให้พ่อ ตัดให้เพื่อนนะ ต่อไปอย่างนี้หนูจะทำอย่างนี้มันล็อกเลยนะลูกเอายางอะไรมัดก็ได้เนาะจริงๆอ่ะระวังนะพงระวังนะ เก็บอะไรเก็บคอหลายคนนะ
เดี๋ยวก็กินยาพารากินอะไรรอเลย
ดีคอเจนอะไรที่พ่อให้นะ เอาข้างหน้าข้างหลังอย่ารัดแบบนี้นะไม่ได้
เอามีดเก็บไว้
ทิ้งเอาไว้ใช้เลย นี่เอา ต้องให้เพื่อนซอยเหลือตัวเองพี่น้อง
เพราะว่ามันต้องทำแข่งกับเวลา
ใช่
ต้องฝึก
หนูไม่ต้องมัดแน่นขนาดนี้ก็ได้ต่อไปนะ แค่ห้อยธรรมดา บ่ว่าเอา มาอะไรเดี๋ยวจมหล่นเนาะ ครับพี่น้อง
เพราะว่าเราต้องแข่งกับเวลาเราก็ต้องนี่
ใช่ เพราะงั้นเราค่อยว่ากันไปรอบนี้บอกไปแล้วรอบหน้าถ้าเห็นอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันหนูไม่ต้องมัดแน่นขนาดนี้ก็ได้นะลูกต่อไปนะ โอ้ย โอ้ย
อยู่รู้แล้ว พอมันไม่อยู่
เอาม้วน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 ให้เป็นระเบียบ เอา รถลังไม่ไกลยก เพราะตอนนี้เรายังไม่มีกำลังเรายกตัวเองก่อนโทรศัพท์ใส่กระโปรงกระเป๋าไว้ลูก
อันไหนสำคัญเก็บไว้ก่อน
เก็บใส่นี่
ค่อยเก็บเสื้อผ้า
เก็บปั๊บแล้วก็สะพายไปเลย
เขาเฮ็ดงานอะไรเด้อยากไปเฮ็ดงานซอย
เออกระซังกระซังบ่หยังหรอก
มาตายลูกสาวอยู่
บ่เป็นหยัง
ใส่เก็บไปอยู่ใส่คือบ่เก็บเต็นท์ซอยลูกเก็บของซอยลูก
เรียบร้อยอันนี้ต้องให้ลูกสาวฝึกเอง ให้เป็นฝึกเองครับ
ลูกสาวฝึกเอง
ครับเพราะว่า ซิฟฟี่อ่ะมันกินเอาไม่กินเอามานี่ โอเคเอาเร็วๆรีบเก็บเร็วๆรีบเก็บ มือพับดีๆเป็นระเบียบนะ นี่ครับพี่น้อง ต้องเอาผ้ารองก่อนอันดับแรก พับให้เป็นระเบียบดีๆเอา คว่ำหน้าลง เอา มีหัดบวงพี่น้องเอ้ยบวงเป็นโหลบซ่อนเป็นโหลบวง ให้เป็นดีๆระเบียบลูกจะได้เก็บไว้เยอะๆ ต่อไปพ่อจะสอนวิธีถอดพัดลมมาไว้นี่ กระเป๋านี้ด้วยลูก มันจะไม่แตกเหรอ
ไม่แตก
ครับ ให้มันปิดฝาไว้ดีๆนะลูก พักไว้ก็มาใส่ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพอไหมครับ เราจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับเป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจลูกสาวไอ้ข่อยนะครับอีแหล่ไอ้รวย และกับเป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยเฮาสุขุคนครับนี่ครับ เอา ไปลูกบ๊ายบาย สู้ๆนะลูก นี่น้องครับเอาเป็นครับบ๊ายบายสวัสดีครับพี่น้อง